สวัสดีครับ วันนี้ Not Perfect Car นะครับผม มานำเสนอรถเข้าใหม่ และพามาติดตามรถเข้าใหม่ หก คัน Fortuner สองจุดสี่ วี ครับ ปี สองพันสิบหก ราคานะครับ หัก top up แล้ว หักส่วนลดแล้ว เหลือแค่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาท ติดตามด้วยนะครับ ตามมาครับผม คือของเก่าเราอะเราประมูลไปประมาณเกือบ ประมาณเกือบสามสิบคันดีกว่า เกือบสามสิบคัน สามสิบคันเนี้ย ที่บริษัทเราเหลืออยู่แค่สามคัน ก็เลยต้องมารับเพิ่มอีกจำนวนหนึ่งประมาณหกคันก่อน แล้วอาทิตย์หน้าก็อาจจะมีรับเพิ่มอีกหกคัน
ว้าว
ไมล์นะครับ ไมล์เริ่มต้นอยู่แค่แสนเจ็ดถึงแสนเก้าจำนวนหกคันเนี้ยจะค้าค้ากัน ครับผม ต้องขออนุญาตพื้นที่ตรงนี้ด้วยนะครับ ที่มาทำการ ถ่ายถ่ายทำคลิป อันอันอาณาจักรเลยขออนุญาตครับขออนุญาต โอเคครับ รถของเราที่เขาเตรียมให้นะครับ Fortuner หก คัน Fortuner สองจุดสี่ วี ปี สองพันสิบหก ราคาสุทธิแล้วนะครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาท ไมล์เริ่มต้นนะครับ อยู่ที่ แสนเจ็ดถึงแสนเก้านะครับ สภาพประมาณนี้เลย อาจจะยังไม่ได้ล้างหน่อยนะครับ มีฝุ่น เพราะเนื่องจากว่าเรามาแบบในคลังเลย ในคลังของ Fortuner เลย เพียวๆ เรียวๆ เลย คือแบบว่าสดๆ กันชนหน้ายังเดิม ไม่มีทำสี ยังไม่ยังไม่ทำสี ยังไม่เก็บงาน ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม ตัดต่อ หรือกอไม้แน่นอนครับ ไม้แสนแปดคันนี้ไม้แสนแปดก็พูดแบบตรงๆ ตรงไปตรงมาเลย คือว่าแสนแปดไม่มีกอไม้นะครับผม โอเคโอเคครับ แล้วมาคันนี้ครับ คันนี้มาอยู่แสนเก้าครับผม มีตำหนิเล็กน้อยมาก แต่ไม่ได้ชนมานะครับ คืออาจจะกระแทก กระแทกหินหรือพวกมานั่ง มานั่งหินแล้วกัน ถ้ายกตัวอย่างมันสูงหน่อย อาจชนมาแล้วอาจจะบุบ แต่เรายังไม่เก็บงาน คืออยากมาแบบเสนอให้กับคุณลูกค้าแบบ เข้าเข้าข้าวเลยว่าแบบชัดเจนเลยว่า เฮ้ย รถมาที่ผมได้มาเนี่ย คือสภาพนี้เลย ยังไม่ล้างยังไม่ทำอะไรเลย ความสวยเนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างนะครับ เนี่ยสวยแบบนี้เลย แล้วก็ สภาพอาจจะแบบยังไม่ล้างนะ ยังมียังมีฝุ่นติดอีกเยอะเลย แล้วคันนี้ครับผม ไม่อยู่ประมาณแสนเจ็ดแสนแปดประมาณเนี้ยแสนเจ็ดถึงแสนเก้าประมาณนี้ครับจำนวนหกคัน อาชีพอะไรก็ออกได้นะครับ สิ่งสำคัญของบริษัทเราเลยเราทำให้ คืออาชีพอะไรอะไรก็ออกได้ ลูกค้าอยู่ใต้หรือเหนือ บริษัทเราก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ และก็ขนส่ง ขึ้นสไลด์สไลด์ออนเลยนะครับ หรือว่าเทรลเลอร์ก็สามารถทำได้นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวพามาดู คันอื่นด้วย เอส ดี card มีให้กับคุณลูกค้านะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องนี้เลย เอส ดี เอส ดี card มีให้กับคุณลูกค้า ครับผมแล้วก็อีกคันหนึ่งทะเบียนอาจจะสวยๆหน่อยนะ ครับผม ถ้า ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ ผมมีกระซิบนิดนึงนะ โปรของเดือนนี้นะครับ ออก เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีส่วนลดให้กับคุณลูกค้า ห้าหมื่น บาท แล้วก็มีของแถมนะครับ คือ ค่าจัดค่าโอนมูลค่า สองหมื่น บาทครับผม เนี่ยว้าวมาก แล้วก็ว้าวว้าวแบบว้าวสุดๆเลย ชาวสวน ชาวไร่ ชาวนา ก็สามารถออกได้ ทำเกี่ยวกับกรีดยางก็ออกได้ วินมอเตอร์ไซค์ก็ออกได้นะครับ Grab Bike Grab Food ก็ออกได้ครับผม อ่ะ ผู้จัดการตั้มครับผมกำลังดิวหารถเพิ่มอีกแล้ว ดิวงานหารถเพิ่มอีกแล้ว อืมห่วงใยส่งกำลังใจให้กับสังคม โอ้โห ติ๊กเกอร์ยังไม่ออกอ่ะ เป็นไง อ๋อ นี่เซลโอ คุยกับลูกค้าครับ คือหารถให้ลูกค้า pre-order สิ่งสำคัญนะครับ รถ pre-order ทางเราก็ทำให้ได้นะครับ ชอบคันไหน ชอบสีอะไร ชอบแบบไหน ยี่ห้ออะไร pre-order ก็ได้ครับ นี่มาอีกคันหนึ่งนะครับ คันนี้ คันนี้ไม่แสนเจ็ดครับ น่าจะน้อยที่สุด ห่วงใยส่งกำลังใจให้กับสังคม อันนี้ผมขำมากเลยทำไมติ๊กเกอร์ไม่ออกให้ อ๋อ คือง่ายๆว่า เพียวๆ เรียวๆ เลยครับผม ก็ เดี๋ยวติดตามมันถึงเต็นท์แล้ว แล้วจะรายละเอียดอีกเพิ่มเติมอีกครับ โอเคครับ เป็นยังไงบ้างครับ รถจำนวน หก คัน Fortuner สองจุดสี่ วี ของผมเนี่ย เป็นยังไงบ้าง ที่ทั้งหมดเนี่ย หก คัน สวยไหม ยังไม่สวยหรอก ผมพูดตรงๆเลยยังไม่สวย ยังไงฝากด้วยนะครับ ฝากติดตามกัน โปรสำคัญสำคัญของเดือนนี้เลยนะครับ ออกรถ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีส่วนลดให้กับคุณลูกค้า ห้าหมื่น บาท ฟรีค่าจัดค่าโอน มูลค่า สองหมื่น บาท ส่งทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ทั่วโลก เอางี้ดีกว่า ยังไงฝากติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ผม Not Perfect ฝากรบกวนนะครับ ติดตามคลิปหน้า ขอบคุณครับ